ครับ สวัสดีครับสำบายดีครับพี่น้องกลับมาพบกับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์อีกคือเก่าเหมือนเดิมครับครับสำหรับมื้อนี้ครับตลาดนัดวัวออนไลน์ครับบ้าวลุดกะพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันคือเก่าเหมือนเดิมครับผมพี่น้อง พิกัดบ้านหันกับบ้านหันตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อครับผมตลาดเพิ่นเปิดทำการทุกวันพุธครับมื้อนี้เสาร์วันพุธที่ สิบสอง นะครับอ่ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมพี่น้องกะตรงกับวันพระใหญ่นะครับเด้อเป็นวันมาฆบูชาครับผมเอานะครับผู้ใดสนใจอยากจะได้งัวก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้ในตลาดครับแต่ถ้าบ่มีเวลาเนาะครับเนาะอีกช่องทางหนึ่งครับตลาดนัดวัวออนไลน์บ้าวรุดนี่แหละก็จะพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคาไปน้ำกันครับผมบ่เป็นการเสียเวลาครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวตัวแรกชุดแรกน้ำกันเลยครับมื้อนี้
แล้วครับ
สิเสียวไปใส่ก่อนห้อยเจตัวนี้
กลับบ้านแล้วครับผม
เสียวกลับบ้าน
แมน
เฮ้ยบ่ขายแล้วติจังวางสั้นคือว่าจังได
ขายแล้วเศร้าขายแล้ว
บ่เซาขายแล้วสู้บ่ไหว
สู้บ่ไหว้
โอ ยสู้บ่ไหวแม่ลูกอันนี้ลูก
แม่ลูก
ลูกตัวแม่ตัวผู้ลูกผู้บ่
ลูกภูครับ แม่น
ครับผมแม่ลูกลูกผู้พระทางพี่น้องห้อยเจเพิ่นว่าสู้บ่ไหวกำลังสิจูงเมียเด้อนี่เอามาเบิ่งเอาครับผมตัวนี้คู่นี้ครับผมโคมนี่แม่ลูกลูกผู้ลูกจักเดือนแล้วห้อยเจ
ลูกสองเดือนกว่าครับ
ลูกสองเดือนกว่าครับผมอ่านี่ครับลูกได้สองเดือนกว่าพะนะพี่น้องครับเบิ่งโตลูกเอา
แม่นี่ร้อยสี่สิบครับผม
แม่ส่วนสูงร้อยสี่สิบครับด้านนี้ย้อนแสงแต่พอเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อโตนี่ดีโพดพี่น้องครับผมแม่เพิ่นยืนยงยกเลยครับผมเอาบดดีบดจัดบดเข้มครับลูกที่ใดเพิ่นครับ
ลูกสองครับ
ลูกที่สอง
เมีย
อ่านี่ครับแม่ลูกลูกโตผู้ครับคู่นี้ว่าเท่าไดล่ะครับนี่
หมื่นห้าพันห้าครับ
ฮะ
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้า บ่ว่าผิดมันบ่เนี่ย
บ่ผิดครับ
ว่าไม่อีกเสียกันนะ
หมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
โอ้ถามย้ำให้เราเด้อพี่น้องครับผมหมื่นห้าพันห้าร้อยพะนะแม่ลูกลูกตัวผู้ครับผม
บ่ไก่ส่งฟรีให้ครับ
เออ บ่ไก่ส่งฟรีให้คุยกันได้อีกพร้อมครับผมพี่น้องเอามือนี้ครับผมเอาเหยียบเบิ่นเพิ่นบ่บ่ทันกันเนาะครับเนาะเออนี่ครับอ่านี่ครับหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องครับผมราคาต่อรองได้บ่เนี่ย
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ยังต่อรองได้อีกโอ้ยพี่น้องต่อรองได้อีกเด้อครับเด้อครับผมเฝ้ามาเอาผู้ใดโทรไว้ก็ได้ก้อนละแบบนี้ครับผมคู่แม่ลูกร้อยเลี้ยงครับผมพี่น้องอ่ะนี่ครับเบิ้งโตเอาเด้อครับ
เลี้ยงได้ครับ
อ่ะนี่ครับเอาเหลือคู่เดียว
เหลือคู่เดียวครับ
คู่เดียวแข็งๆเอาฝากเบอร์ให้นะครับบัดนี้
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
เก้าสามสองศูนย์
เก้าสามสองศูนย์ครับผมเอาหอยเจครับผมพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อแม่ลูกลูกตัวผู้อ่ะย่างงามเลยแหละคู่นี้ก็ได้ร้อยเลี่ยงครับผมพี่น้องอ่ะนี่ครับมักแบบนี้ชื่นชอบจังสี่รักหนึ่งไต่สองต่อรองกันได้อีกพร้อมเด้อครับผมมันหมันนะครับเด้อ
เนียนครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมครับ
ครับผมครับครับขอบพระคุณหลายๆครับเอานี่ครับไปลูกไปขึ้นรถขึ้นรถเพิ่นสิไปส่งบัตรนี่ <laughs> เอาเฝ้าโทรครับผมพี่น้องคู่นี้ของผู้ใดนอครับนี่ เอาหวัดดีครับคุณพ่อทักทายคุณพ่อก่อนครับคู่นี้ว่าจังไหนพ่อ
กูนี่ว่าสิบห้า
ว่าสิบห้าเอาราคาให้พี่ให้น้องก่อนเลยพี่น้องครับผมคู่นี้สิบห้าเป็นกันหาชาดีบ่เนี่ย แม่ผู้ผู้แม่บ่เออผู้แม่กันหาชาดีพี่น้องเอานี่ครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อแม่ออกสีนวลๆครับผมโตแม่ครับส่วน เออนี่ครับเอาลายสีหน้านวลครับผมพี่น้องกะส่วนสูงน่าจะประมาณร้อยยี่ได้แล้วล่ะครับอ่านี่ครับอ่านได้สองแบบครับผมพี่น้องสายเนื้อสายขุนก็ได้เด้อครับเด้อ เออเอาเบิ่งเอานะครับเนาะเอาผู้ใดหาแบบนี้ครับผมพี่น้องอ่านี่ครับอ่าส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบทุกโตนะครับเด้อคู่นี้ว่าไว้หมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้าตกโตละเท่าไหร่
ตกตัวละเจ็ดพันตัวนี่
เจ็ดเจ็ดพันกว่าครับผมเอาแยกขึ้นไปเป็นคู่พอ
เอาแล้วแต่
แล้วแต่แยกก็ได้อ่าแยกกับจับหารสองเลยบ่ เออจับหารสองเลยเด้อพี่น้องครับผมเอาแยกก็ได้ยกคู่ก็ดีเผลอๆต่อได้อีกหลายเนาะพอเนาะ เออต่อได้อีกเด้อครับเด้อนี่เอาเบิ่งเอาครับผมพี่น้องอ่ะนี่ครับอ่ะเหลือคู่เดียว เอาฝากเบอร์ให้นะครับพอ
เออศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์สามสี่สองห้าหกสาม
ศูนย์สามสี่สองห้าหกสามพออย่างจากทางไหนครับ
พ่อสงวนฟาร์มเชียงยืน
อ่าพอสงวนฟาร์มจากเชียงยืนครับผมพี่น้องเอาเฝ้าเอาเด้อพี่น้องเด้อเฝ้าโทรนี่ครับโทรไว้ได้ก่อนอีกคือเก่านั่นแหละคู่นี้ก็ได้ครับผมอ่ะนี่ครับ
กันหาชาลีผัวเมีย
กันหาชารีผูแม่ครับผมพี่น้องเอานี่ครับอ่าอย่าครับแยกได้ยกได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาบ่ต้องไปน้ำกันกับบ่เป็นอย่างอีพอเพิ่นว่า
ผู้แม่ แม่แยกได้
เออเอามันหมานเด้อครับเด้ออีพอเด้อครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผมเอานี่ครับผมพี่น้องบรรยากาศช่วงทิ้งท้ายเด้อครับเด้อครับผมมื้อนี้อ่ะ
เอาว่าไงอีไทย
นี่ครับ
มาไง
เอาเดี๋ยวเด้อครับเด้อ
มาไหม
อ่ะแม่ได้ครับแม่นี่บ่
แม่นมาไหมไง
อันนี้มาไหมอีกแม่หนึ่งพะนะพี่น้องเพิ่งลงเครื่องเด้อนี่
ถึงเรื่องเกิน
เออนี่เพิ่งลงเครื่องต้นเครื่องว่างหันว่าสั้น ครับ เอาเดี๋ยวนะครับเด้อครับผมเอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่นี่อันนี้เป็นแม่สาวคือกันเนาะ
แม่สาวกันนะ
แม่สาวครับผมสาวอายุจักเดือนครับแม่นี่
ปีกว่าว่าได้หัว
ปีกว่าๆครับแม่สาวปีกว่าเด้อพี่น้องครับผมแดงดีสีเข้มรำโตยาวขอแข้งขาใหญ่ดีฮึบดีครับผมอ่านี่ครับเบิ้งหน้าตาเบิ้งส้นสูงหนอกตั้งแนวหลังตรงเด้อพี่น้องครับส่วนท้ายครับผมกกหางใหญ่เครื่องดำนะครับอ่ะแดงดีๆครับผมอ่าสีสองฝั่งนะครับเสมอเด้อครับเด้ออ่ะเอาเบิ้งเอาครับอ่ะนี่ครับสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ ครับเปิดราคาไว้หลายปานไหนครับ
เปิดไว้หมื่นโตพันห้า
หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผมพี่น้องเอาลักหนึ่งเตะสองคือเก่าแหละครับยางมาสองรอบก็คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมบ่ทันขวมสองอยู่ครับพี่น้องเอานี่ครับอ่าเป็นราคาห้องครับผมราคานี่เพื่ออ่าต่อรองได้คือเก่าเด้อครับเด้อครับผม
ลองได้เหมือนเดิม
อ่ะนี่ครับอ่าของเจ้านี่ครับผมพี่น้องเอานี่ครับชุดนี้นะครับเนาะอ่ะนี่ครับแล้วก็มีอีกซี่แม่ยืนอยู่นี่แหละพี่น้องท้ายไปแล้วแต่คลิปต้นๆเนาะตอนต้นๆเด้อนะครับผมเบิ่งเอาครับผมเอาฝากเบอร์อีกแล้วย้ำอีกรอบครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้าครับผมหอยรั้นจากกาฬสินธุ์ครับผม
ครับ
อ่ะมันหมานครับผมครับผมครับอ่ะนี่นะครับพี่น้องกับบรรยากาศทางโซนงัวงามครับอ่ะมักตัวใดชื่นชอบตัวใดรายละเอียดใดถ้าผมเบ้ารู้ถามให้ว่าชัดเจนกะติดต่อสอบถามกับเจ้าของเพิ่นได้อีกเช่นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ครับ อ่ะครับผมพี่น้อง
เออ
อ่ามาเบิ้งแม่นะครับเป็นแม่ท้องเนาะแม่นี่
แม่ท้อง
ครับนี่ครับยางมาพ่อ
เก้าเดือนแล้วครับ
อ่าปิดท้ายให้สวยๆครับผมเป็นแม่ท้องท้องเก้าเดือนพะนะพี่น้อง
เออ
ครับผมอ่าท้องกับพอได้แล้วครับนี่
ช็อกโกแลตครับ
ท้องกับช็อกโกแลต ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งพี่น้องครับผมอ่ะนี่ครับใกล้คลอดแล้วเนาะ
ครับผม ใกล้คลอดแล้วเก้าเดือนแล้วครับ
เออเก้าเดือนแล้วใกล้คลอดแล้วพี่น้องครับผมอ่าเก็บใบบักซีดาถ่าได้ครับผมรอกินน้องเลยอันนี้ครับแม่โบดช่ำๆเลยพี่น้องครับผมโบดเข้มๆจัดๆนะครับเนาะหน้าตาโบดกีบหูดำคอแข้งขาถุงเท้าดำครับผมส่วนท้ายส่วนหลังครับผมเอาท้ายลำลามหางลากคุณพี่น้องย้ำยางหางเป็นคล้องกว่านี้โอ้ห้อยรอรถบ่นั่น <laughs> โอ้ยวันหางงัวเนาะเออบ่ได้ห้อยวันรอรถเนาะพ่อเนาะ
เออเออแมนแมนโบทเต็มที่
เออนี่ครับบดเข้มจัดเต็มๆเลยทุกส่วนนะพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผมหัวโลนหัวหลุนพร้อมเอาส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าส่วนสูงครับผมงัวมีตำหนิอย่างบ่ครับ
บอมี่ครับรับประกันครับ
อ่ารับประกันตำหนิให้ท้องที่ใดเพิ่น
ท้องสองครับ
ท้องที่สองครับผมพี่น้องกับช็อกโกแลตครับผมพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อครับฟังราคานะครับตัวนี้ว่าเท่าใดบัดนี้
สามสิบสอง
สามหมื่นสอง
ส่งฟรีร้อยโล
ส่งฟรีร้อยกิโลพะนะพี่น้องครับผม
เออต่อรองได้อีก
อ่าราคาต่อรองได้อีกครับผมพี่น้อง สามหมื่นสองพัน บาทส่งฟรีร้อยกิโลเด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับผมโตดีๆเนี่ยหยาใหญ่ๆตันๆเฟรมล้นๆเลยพี่น้องครับผมเอานี่ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเนื้อหนังขอแข้งขาน้ำไตบ่มีตำหนิหยังเพิ่นรับประกันตำหนิให้นะครับอ่ะประกันท้องประกันตำหนิท้องใกล้คลอดแล้ว
ครับผม ใครคลอดแล้ว
เออนี่ครับ
เออสิ้นเดือนก็ทอดแล้ว
อ่าสิ้นเดือนนี่คลอดครับผมพี่น้องใบบักซีดาเก็บไว้ถ่าบ่ผิดหวัง
ครับ ครับผม
เอาเอาไปรุ่นเอาตัวผู้ตัวแม่ในท้องเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่ครับฝากเบอร์นะครับบัดนี้
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดสามสองศูนย์
เจ็ดสามสองศูนย์
พอหน่อยครับ
อ่าพอหน่อยงัวถูกครับผมพี่น้องเอามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ครับตัวอย่างดีมีตัวเดียว
ครับผมครับผม ครับ ครับผมมีตัวเดียว
ครับผมอ่ะขอบพระคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับครับผมอ่ะนี่เด้อครับเด้อพี่น้องครับผมก็นี่ครับอ่ะแม่เฟียมใหญ่ๆหล่นๆเลยเบิ่งย้ำอีกรอบนึงครับผมเอานี่ครับส่วนโตเพิ่นนะครับเด้อครับผมมักชื่นชอบมองใดครับผมพี่น้องก็เอานี่ครับมองใดรายละเอียดใดผมถามให้ว่าชัดเจนก็สามารถติดต่อสอบถามกับเจ้าของเพิ่นอีกเทียนึงเด้อพี่น้องครับผมครับผมเอานี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับผมไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องอ่ะนี่เด้อ
ครับผม
ครับหอยยาสวัสดีครับ <laughs> เอาช่วงสายๆครับผมมื้อนี้เหลือจังไหนเนี่ยครับหอยยา บ่เอากองกันอยู่นี่บ่เอามาเบิ่งกองนี่พี่น้องครับผมเอานะครับอ่าเบิ่งปัก เออนี่ครับอ่ากองนี่ครับผมตัวนี้เริ่มที่ตัวนี้แล้วกัน ห้าสิบห้าร้อยครับผมตัวนี้ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะพี่น้องเด้อเอานี่ครับ ห้าพันห้าร้อย บาทพนะพี่น้องตัวนี้เอาผู้ใดหานะครับเนาะราคาเบาๆหลักพันครับผมเออนี่ครับโอ้ยคือมาสู่เก่งเถอะเนาะอีหล่าเนาะเออเอาไปทางหุ้นทางหุ้น <laughs> เอออันนี้อันนี้แยกแม่ไปครับอ่ะลูกแยกแม่ครับผมพี่น้องเอาตัวใดอีกครับบัดนี้ อันนี้แม่ลูก หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับผมพี่น้อง ราคาหลักหนึ่งไต่สองคือกันหมื่นสี่พันห้าเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ อ่านี่ครับอ่าโตลูกเพิ่นครับหมื่นสี่พันห้าร้อยแม่เฟรมใหญ่ส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบไปหาร้อยสี่สิบห้าเด้อพี่น้องครับเอานี่ครับอ่าหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับผมผู้ใดหาจังสี่อยู่อ่ะลูกที่ใดเพิ่นครับ ลูกที่สามอ่ะนี่ครับเอาลูกยังน้อยอยู่นะครับแม่น่าจะท้องว่างเนาะเออนี่ครับเอาบาทที่นี่ด้านนี้ครับ
หกพัน
อันนี้หกพันบาทสายเนื้อสายขุนครับผมเอาหกพันบาท ครับผม
ห้าพันเจ็ด
เท่าไดก่อนเนี่ย
ห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ดร้อยครับผมพี่น้องเอาหกพันครับผมแล้วก็ห้าพันเจ็ดร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเมีย
อ่ะอันนี้เป็นตัวแม่เด้อพี่น้องนี่ครับสายเท่าโบดเด้อนี่ครับผมอันนี้ครับตัวนี้ราคาหกพันอ่าห้าพันเจ็ดร้อยบาทเนาะเออนี่ครับราคาห้าพันเจ็ดร้อยครับผมตัวนี้ราคาหกพันบาทครับเอานี่ครับ
อันนี้แปดพันห้าเนี่ย
อันนี้แปดพันห้าครับผมพี่น้องอันนี้ก็เป็นแดงดีเข้มนะครับเนาะอ่านี่ครับโบจัดครับผมพี่น้องตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาทเด้อครับเด้อเอานี่ครับส่วนสูงประมาณร้อยยี่ได้แล้วล่ะพี่น้องส่วนมือนี่ก็ประมาณเม็ดน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมเม็ดสิบเม็ดสิบห้านะครับเอานี่ครับผมอ่ะตัวนี้
อันนี้แปดแปดพัน
เท่าไหร่ครับนี่ ตัวนี้ แปดพัน อ่ะนี่ครับ
ว่าคากินเนี่ย
อ่ะนี่ครับตัวนี้ แปดพัน บาทครับผมพี่น้องเอานี่ครับสายเลี้ยงเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องครับผมพี่น้องเอานี่ครับเนื้อขุนเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ่งเอานะครับเนาะ แปดพัน บาทครับส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบไปหาร้อยยี่สิบห้า
ข้างหลังก็ตัวละสิบสองห้าร้อย
เอา อันนี้ตัวละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครับนี่ครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ร้อยหมื่นสองพี่น้องครับผมเอานี่ครับสายผูสายเนื้อสายขุนตัวย่างดีเนื้อหนังหนาๆนี่แหละใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
แม่ลูกกับแม่นเด้อ
พี่น้อง เอานี่ครับส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าไปหาร้อยสามสิบนะครับเด้อ
แม่ลูกอ่ะ
เอา นี่ครับ
เนี่ยแม่ลูก
เอาเดี๋ยวนะครับเอาเดี๋ยวครับผมอ่ะเบื้องด้านนี้ให้นะครับเนาะเอานี่ครับบาทที่นี่แม่ลูกลูกตัวผู้ครับลูกนี่ย่างหนาย่างใหญ่เลยพี่น้องครับผมเอานี่ครับฮึบฮึบอันนี้คู่นี่สองหมื่นเจ็ดพันบาท ครับแม่ลูกลูกตัวผู้ลูกจักเดือนละครับ ลูกสามสี่เดือนแม่ท้องว่างเนาะ อ่ะแม่ท้องว่างครับผมพี่น้องเอานี่นะครับอ่าแม่ส้นสูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับผมบวกบวกครับเบิ้งส่วนท้ายเอานี่ครับหนาใหญ่อยู่ย่นเลยพี่น้องครับผมนี่ครับเอานี่ครับเบิ้งส่วนท้ายส่วนหลังครับเอา นี่ครับ เอาสองหมื่น
แล้ว
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับเอานี่ครับราคาต่อรองได้
เจ็ด อ่าได้ได้ได้
อ่าชุดนี้นะครับเนาะมีอยู่นี่ของห้อยยาครับผมพี่น้อง
ถามได้เลย
เอา นี่ครับเพิ่นมานะครับเนาะเพิ่นมีให้นะครับมีแต่โตดีๆครับผมพี่น้องราคาต่ำหมื่นหลักพันเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดอยากจะได้โตใดนะครับเนาะก็สามารถติดต่อสอบถามต่อรองคุยราคากันได้ครับเอาฝากเบอร์นะครับ
มาเลยมาเลย ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ แปด แปด
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง
สามเจ็ดเก้า
สาม เจ็ด เก้าครับผมห้อยยาจาก
อ่า ชื่นชม
ชื่นชมครับผมพี่น้องเอานี่ครับ
สารคามชื่นชมนี่แหละ
เอานี่ครับคนอยู่ชื่นชมครับผมพี่น้องส่วนงัวนี่ก็มาชมมาชื่นได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ในสนามนี่ล่ะมือน้องมือนี่
ได้เลยได้เลย สดชื่นเลย
เออนี่ครับอ่ะครับผมมันหมันนะครับเด้อครับผมครับขอบคุณหลายๆครับครับอ่ะนี่ครับผมพี่น้องเอาราคาเบาๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้ครับผม
ครับครับ
นี่ครับลุมรอๆครับผมกำลังอ่าเบิ้งนี่เอายิ้มแฉ่งๆนี่
เหลืออยู่สามตัว
เหลือสามตัวทั้งรถนั่นบ่
แม่น
ว่าเท่าใดนั่นทั้งสั้น
ตัวบริษัทหันกดมานี่ สองหมื่น ห้าพัน
สองหมื่นห้าพัน ครับตัวกลางดิ
สองพันหากัน
สองหมื่นห้าคือกันตัวถัดไปบัดนี้
ตัวไป ท้องเจ็ดเดือนสองหมื่นเอ็ด
ทองเจ็ดเดือนสองหมื่นเอ็ด
ครับ
เหมาหมดทั้งรถทั้งงัวเท่าใด
ห้าแสน
ห้าแสน
ขายเลย
เอานี่ครับห้าแสนพี่น้องทั้งรถทั้งงัวเด้อครับเด้อครับผมบ่รู้ว่าเว้าอีเหรียญเว้าอีหลี
บอกอีดี
เว้าอีหลี
แม่น
นี่ครับเจ้านี่เพิ่นจังซี่เด้อพี่น้อง
บอกอีดีนี่
แนวหาอยู่หากินเพิ่นครับผมพี่น้อง
บอกว่าขายแล้วไปซื้อมาไหม
ขายแล้วซื้อมาไหม
แม่น
เอาอีหลีบ่นี่
เอาอีดีมีคนติดต่อมาคือขายเลย
เอา นี่เอาเอาอีหลีเพิ่นนะพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นนี่ผมถามเล่นๆแต่เพิ่นเอาอีหลีเพิ่นนะ
เอาอีดี ขายอีดีเอาอีดี
เอานี่ครับยางมาพอกันทางนี้มื้อนี้สนามกำลังเริ่มไว้นะครับเด้อผมออกมาจากสนามครับสนามไว้แล้วก็เลยมาทักทายอ่าทางทีมงานห้อยอ่าเอียงก่อเคดีฟาร์มบ่ครับ
เจ้าได้ฟาร์ม
เออนี่ครับเพิ่นกำลังนั่งอยู่นี่ครับเอา
กำลังนั่งสิปันเงินกันอยู่นี่
นางปันเงินนี่ครับผมก็ถ่าเบิ่งอยู่นี่ครับสิเห็นบ่ซั่นนี้สิจกออกมาตอนใด
พวกละร้อยกว่าบาทเลยแล้วมันนี่
ผมมาสั่งว่า
ขายถูก
ไปไปมัน
แม่นไปมัน
ซื้อลูกชิ้นนี่ละ
เออพอได้ซื้อลูกชิ้นนี่ครับเห็นบ่นี่เอานี่ครับเจ้านี่เพิ่นก็เป็นเจ้าใหญ่นะพี่น้องครับผมเอาพอกันในสนามงัวมาเที่ยวละเท่า
ยี่สิบสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบอยู่ในเกณฑ์นี่
เอออยู่ในประมาณยี่สิบโตเนาะครับผมนี่ครับชื่นชอบพี่น้องครับผมมีให้เลือกหลายขนาดหลายไซส์เด้อพี่น้องนะทุกขนาดทุกราคาแม่นบ่ของเจ้า
แม่นแม่นมี
ครับผมนี่ครับของฟาร์มนี่เพิ่นจะมีให้ทุกราคาครับผมพี่น้องแล้วก็มีงัวบ่ว่าจะเป็นร้อยเลี้ยงสายเนื้อสายขุน ครับผมเฟรมใหญ่งัวงามมีให้ทุกรอบครับขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ใดสิมาพ้อเราได้ก่อนเนาะ
มีหมดครับ แม่น
เออเอานี่ครับฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
หกหกเก้า
หกหกเก้าครับผมผู้สาวก็โทรหาได้
ได้
ครับผมเอานี่ครับอ่ะนี่ครับมันมันครับผมมัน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 ครับ
โทษเลย คิดที่จันทร์สัง มันมัน
ครับผม <laughs> พามาเบิ้งบรรยากาศทั้งคอกฝากครับผมพี่น้องด้านนี้นะครับเด้อครับผมคอกฝากเนาะ นี่ครับ เฟรมใหญ่ๆทั้งด้านนี้หลายครับผมพี่น้องงัวแม่จ้ามแม่แยกครับผมพี่น้องโซนนี้ครับอ่ะเต็มเลยครับนี่ครับยืนอยู่ครับผมพี่น้องเอานี่ครับมาแกมาขนเอาครับผมเอานี่ครับในห่างในห้อยครับทางด้านนี้ครับอืม อ่ะคอกฝากครับผม นี่ครับเต็มเลยครับช่วงนี้ นี่ครับอ่ะเบิ่งเอาได้พี่น้องครับ โอ้ทางนี้เต็มลำเลยครับ ด้านนี้เต็มลำเลยครับผม เออพี่น้องครับ ยัดเต็ม เต็มครับลำนี่ครับผมพี่น้องเอารถสิบล้อ ขออนุญาตนะครับเด้ออันนี้มาจากทางไหนครับเนี่ย
มุกดาหารครับ
มาจากมุกดาหารครับส่งส่งไปไหนครับอันนี้
เอาไปคุณครับ
ไปขุนเข่าฟาร์มเนาะเออนี่ครับเข่าฟาร์มไปขุนครับผมพี่น้องเอ้าเต็มลำเลยครับผมเจ้านี่ ครับ ครับพามาเบิ้งครับผมพี่น้อง รถออกแล้วครับ